กิจการ บทที่ 25 อากริปปาและเฟสตัสฟังเปาโล เปาโลอุทธรณ์ถึงซีซาร์ เรามาร่วมกันแสวงหาพระคำในบทนี้ด้วยกันนะครับ จากบทที่แล้วจะเห็นได้ว่า เปาโลนั้นได้ถูกขังคุกลืมไว้นานถึง2ปีนะครับ โดยเฉพาะเฟลิกซ์เนี่ยต้องการที่จะให้เปาโลให้สินบนกับเขา แล้วก็เขาก็จะได้ปล่อยตัวเปาโลไป แต่ทว่าเปาโลนั้นไม่ได้ให้เงินสินบนตอบแทนกับเฟลิกซ์ดังนั้นก็เลยถูกขังยาวนานนะครับ พอ ผ่านเวลาผ่านไป2ปีเนี่ยเฟสทัสนะครับก็ได้เข้ามารับช่วงตำแหน่งแทน เฟลิกซ์นะครับ ก็คือผู้ที่เป็นผู้ว่าราชการเมืองเนี่ยจะมีอายุเหมือนกับผู้ว่าราชการจังหวัดของเราอะนะครับ อาจจะอายุของเรานี่ก็คือ4ปี1ครั้งใช่ไหมครับ เขาก็เหมือนกันนะฮะ มีวาระของเขา เฟสตัสก็มา รับหน้าที่ แทนตัวของเฟลิกซ์นะครับ เมื่อ เฟสตัสได้เข้ามารับตำแหน่งได้3วันแล้วเนี่ย ก็ ไปจากเมืองซีซาริยานะครับ ไปที่กรุงเยรูซาเล็ม ก็เพื่อที่จะเหมือนกับว่าปรากฏตัวให้เห็นว่าเนี่ยเขาเป็นผู้ปกครองคนใหม่นะครับ มหาปุโรหิตนะครับกับคนสำคัญสำคัญในพวกยิวก็มาฟ้องเปาโลต่อท่านนะครับ คือไม่ยอมนะฮะ ถึงแม้เวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน2ปีแล้ว แต่ว่า มหาปุโรหิตและพวกที่จ้องที่จะจับผิดหรือว่าทำร้ายหรือว่าจ้องที่จะฆ่าเปาโลนั้นเนี่ย ก็ยังคงที่จะเหมือนกับมีความแค้นฝังใจนะครับ แล้วก็ไม่ยอมปล่อยเปาโลไปง่ายๆนะครับ ก็ไปหาเฟสตัส เพื่อที่จะให้เฟสตัสเนี่ยส่งเปาโลกลับมาที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับ ไม่ได้กลับมาเพื่อจะไต่สวนที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับ เขาวางแผนที่ คิดว่าจะซุ่มอยู่กลางทางเนี่ยแล้วก็ไปฆ่าเปาโลเสีย อันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าตกใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า มหาปุโรหิตหรือว่าปุโรหิตผู้ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าเนี่ยกลับกลายเป็นผู้ที่ วางแผนที่จะฆ่าคน หรือพูดง่ายๆ เขากำลังกลายเป็น อาชญากรหรือฆาตกร นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ผิดปกติวิสัยสำหรับผู้ที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดในเรื่องราว ที่เกิดขึ้นเนี่ย มีส่วนเรื่องราวของการเมืองลัทธิชาตินิยมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นมหาปุโรหิตเองก็เป็นผู้หนึ่งที่เข้าไปมีส่วนนะครับเขาไม่ต้องการให้ลัทธิเยซูชาวนาซาเรตเนี่ยเผยแพร่ออกไปเพราะไม่อย่างนั้นเขาก็จะทำให้เกิดว่าประชาชนก็จะไปเลื่อมใสในลัทธิ นาซาเรตนะครับที่เขาเรียกณเวลานั้นนะครับก็คือว่าก็เลยต้องการตัดไฟแต่ต้นลม เปาโลเป็นผู้ที่ออกไปประกาศยังดินแดนต่างๆณต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศเลยทั่วยุโรปเลยนะครับ ทั้งเอเชียทั้งยุโรปตรงนี้ก็เห็นได้ว่า เขาก็เห็นว่ากิจการของเปาโลเนี่ย ทำให้คนมา เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เป็นจำนวนมากแม้กระทั่งในพวกเขาเองนะครับในพวก ฟาริสีซาดูสีพวกยูดาห์เองเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่ไปเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเช่นเดียวกันแต่ทว่าในพวกที่เชื่อนั้นก็มีบางคนบางกลุ่มที่ยังยึดติดกับ พระบัญญัตินะครับ แล้วเอาเรื่องราวของความรอดเนี่ยมาผูกกับพระบัญญัติทำให้ผู้ที่เชื่อ ก็ยังไม่ได้รับความรอดโดยสมบูรณ์ทำให้กิตติคุณหรือว่าข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นั้นผิดเพี้ยนไป ดังนั้นพอเป็นเช่นนี้ก็เลยเกิดการใส่ร้ายเปาโลนะครับเพื่อที่เขาต้องการที่จะ ตัดหัวออกไปนะครับหางจะได้กระจัดกระจายนะครับอันนี้คือเรื่องที่เขาทำเป็นปกติอยู่แล้วตั้งแต่ในสมัยที่พระเยซูทรงดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ พวก มหาปุโรหิตพวกฟาริสีพวกอารักษ์พวกซาดูสีพวกเหล่านี้ก็เป็นผู้ที่คอยที่จะ จัดการกับพระเยซูเขาต้องการที่จะหาทุกช่องทางที่จะ กำจัดพระเยซูให้ได้เปาโลก็เกิดขึ้น สภาพเดียวกันกับพระเยซูเลยนะครับแต่ทว่า ในการที่เขาใส่ความกับ เปาโลเนี่ย ทาง เฟสตัสเมื่อได้ยินแล้วนะครับ ก็เหมือนกับว่าก็ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้นะครับ ตรงนี้จะเห็นได้อย่างยิ่งนะครับ ว่า เขาตามติดเปาโลไปทุกที่นะถ้าเอาเปาโลมาฟ้องที่เยรูซาเล็มไม่ได้ เขาก็ไปที่ซีซาริยาเหมือนเดิมก็ไปยื่นฟ้องเอาที่นั่นนะครับ แต่ว่าหลักฐานต่างๆก็ไม่เป็นที่ปรากฏเพราะว่ามันไม่เป็นความจริงในสิ่งที่เขาฟ้องนะครับ แม้ว่าจะมีฟ้องความอุกฉกรรจ์หลายข้อแต่ว่าก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าเปาโลได้เป็นผู้ที่กระทำผิด เปาโลได้กล่าวนะครับแก้คดีนะครับว่าเขาบอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้กระทำผิดอะไรที่ผิดกฎหมายของพวกยิวหรือต่อพระวิหารหรือต่อซีซ่า เราสังเกตคำพูดของเปาโลประโยคนี้นะครับ เปาโล เป็นผู้ที่ดีรอบคอบนะครับเขาไม่ได้ทำอะไรที่ผิดต่อกฎหมายของชาวยิวนั่นคือไม่ได้มีอะไรที่ผิดต่อพระบัญญัติเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่เขาทำผิดต่อพระวิหารนะครับ บัญญัติต่างๆของชาวยิวกฎหมายต่างๆของชาวยิวเขาถือรักษาไว้เป็นอย่างดีอย่าลืมนะครับเขาเป็นฟาริสีเขามีความช่ำชองในเรื่องราวของกฎบัญญัติพวกนี้ดีอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าภาคปฏิบัติที่เขาแสดงออกมานั้นเนี่ยเขาต้องการนำให้ชาวยิวเนี่ย ไปสู่ บัญญัติที่เที่ยงแท้ นะครับเป็นบัญญัติใหม่ที่ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ บัญญัติเก่า ไม่ได้ถูกทำลายนะครับแต่ว่าถูกกระทำให้สำเร็จก็โดยองค์พระเยซูคริสต์นะครับพระองค์จะนำเอาบัญญัติใหม่เข้ามานั่นคือบัญญัตินั้นจะไม่ได้ถูกจารึกไว้ที่ภายนอกแต่พระองค์ได้จารึกไว้ที่แผ่นเนื้อซึ่งเป็นหัวใจของเราทั้งหลายนะครับนี่จึงเป็นสิ่งที่เขายืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้มาทำผิดกฎหมายหรือว่ามาทำลายพระบัญญัติหรือว่ามาทำให้พระวิหารจะต้อง เสียหายนะครับ อีกด้านหนึ่ง ต่อพวกยิวแล้วเขาไม่ผิดอะไร ต่อซีซ่านั่นก็คือเป็นตัวแทนของโรมันเขายิ่งไม่มีอะไรผิดใหญ่เลยนะครับเพราะว่าผู้ที่เป็นตัวแทนของ โรมันเนี่ยทุกคนที่มาไต่สวนเปาโลเนี่ยก็คือหาความผิดในตัวเปาโลไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นณเวลานี้นะครับเปาโลจึงได้แก้ต่างแก้คดีของเขานะครับ จนกระทั่งที่ว่าเขาได้พูดว่า ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ที่กระทำผิดหรือได้กระทำอะไรที่มี โทษควรจะถึงตายเนี่ย เขายินดีนะครับที่จะตายโดยที่ไม่ขัดขืนเลยด้วยซ้ำไป แต่ถ้าเรื่องที่ พวกชาวยิวมาฟ้องเขามหาปุโรหิตมาฟ้องเขาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วจะมาตัดสินอะไรเขาดังนั้นเขาจึงขออุทธรณ์ถึงซีซ่านะครับ ซีซ่าณเวลานั้นก็คือซีซ่าที่ชื่อว่าเนโรนะครับ เนโรนะครับจริงๆชื่อจักรพรรดิของ โรมันหรือว่าซีซ่าเนี่ยชื่อที่ยาวนะครับเนโรซีซ่าออกัสตุสนะครับเราจะเห็นเดี๋ยวในข้อต่อๆไปเนี่ยจะมีการพูดถึงชื่อของออกัสตุสขึ้นมานะครับหรือว่าออกัสตัสนะครับ ชื่อนี้ก็คือชื่อของเนโรนั่นเองนะครับออกัสตัสที่จริงเนี่ยก็เป็นจักรพรรดิองค์แรกนะครับซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของจูเลียสซีซ่านะครับคำว่าซีซ่าเนี่ยมาจากชื่อของจูเลียสนะครับจูเลียสซีซ่าก็เป็นชื่อนามสกุลของเขา ตอนนั้นเนี่ยจูเลียสซีซ่าก็เหมือนกับมีการปฏิวัติยึดอำนาจนะครับยึดอำนาจแล้วเขาก็เป็นเหมือนกับผู้นำเผด็จการนะฮะแต่ว่าเวลานั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่า เขาก็พยายามเหมือนตั้งตนเป็นจักรพรรดิแต่ว่ามันไม่สำเร็จนะครับ จะมาอีกทีหนึ่งก็คือ ลูกบุญธรรมของเขาก็คือออกัสตุสนะครับก็ได้มีการ จัดแจง แย่งชิงอำนาจจนสำเร็จจนได้กลายเป็น ซีซ่าองค์แรกนะครับแต่ถ้าว่าจะเป็นจูเลียสซีซ่าเป็นองค์แรกหรือออกัสตุสเป็นองค์แรกก็ มันยังคลุมเครืออยู่ตอนนั้นคือเป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายเอาเป็นว่าณเวลานั้น ที่พูดถึงออกัสตุสซีซ่าเนี่ย ไม่ใช่คนแรกนะครับแต่หมายถึงชื่อของ เนโรซีซ่านะครับเนโรซีซ่าออกัสตุสก็คือว่า เนโรก็ได้เอา ชื่อของออกัสตุสมาต่อท้ายชื่อของเขานะครับจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยนะครับจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยก็คือว่าเวลามีใคร ที่ได้รับความนับถือหรือได้รับการยกย่อง เขาก็จะเอาชื่อหรือนามสกุลมาต่อท้ายชื่อตัวเองอยู่เสมอนะครับอันนี้ก็คือ ชื่อที่ปรากฏอยู่ไม่งั้นเดี๋ยวเราอ่านแล้วเราจะงงได้นะครับว่าตกลงว่าเอ๊ะมันอยู่ในสมัยของซีซ่าออกัสตุสหรือซีซ่าเนโรกันแน่นะครับในที่นี้การอุทธรณ์เนี่ยก็คืออุทธรณ์ไปถึงซีซ่าเนโรนะครับและเดี๋ยวเนโรผู้นี้ในภายหลังก็จะเป็นผู้ที่เผากรุงโรม นะครับแล้วก็ใส่ร้ายพวกยิวนะครับ ใส่ร้ายคริสเตียนนะครับว่าเป็นผู้ที่มา เผาเมืองนะฮะทำให้เกิดการเข่นฆ่าคริสเตียนอย่างมากมายและเนโรก็ผู้นี้ก็เป็นคนเดียวกันที่สั่งตัดสินประหารชีวิตเปาโลด้วยนะครับ เอาเป็นว่าก่อนจะถึงเรื่องราวตรงจุดนั้นเรามาดูตรงจุดนี้กันต่อนะครับว่า เปาโลขออุทธรณ์เรื่องราวของเขาถึงซีซ่าเนโรนะครับเมื่อเฟสตัสได้ยินเช่นนั้นเขาก็ตกลงกับที่ปรึกษานะครับว่าในเมื่อ เขาเปาโลได้ขออุทธรณ์ถึงซีซ่าก็ไปเฝ้าซีซ่านะครับอันนี้เนี่ยเป็นคำเป็นการสำเร็จ คำซึ่งองค์ผู้เป็นเจ้าได้เปิดเผยกับเปาโลไว้นะครับในบทที่23ถ้าเรายังจำกันได้นะครับองค์ผู้เป็นเจ้าได้ปรากฏกับเปาโลนะครับแล้วก็บอกว่าเปาโลจะต้องไปเป็นพยานที่กรุงเยรูซาเล็มและ จะไม่ตายที่นั่นนะครับจะต้องไปเป็นพยานที่กรุงโรมด้วยเช่นเดียวกัน ในที่นี้ก็ถึงจะเห็นได้ว่า เขา จึงได้ ถูกเตรียมไว้เพื่อจะถูกส่งตัวไปที่กรุงโรมนะครับเพื่อไปเป็นพยานที่นั่นตามคำที่องค์ผู้เป็นเจ้าได้ตรัสบอกกับตัวของเขาไว้นะครับ พอผ่านระยะเวลาไปหลายวันเพราะว่ามันยังตัดสินคดีอะไรยังไม่ได้นะครับกษัตริย์อากริปปานะครับกับพระนางเบอร์นิสนะครับ กษัตริย์อากริปปาคนนี้ ก็คือกษัตริย์อากริปปาที่2นะครับ แต่งงานกับพระนางเบอร์นิสซึ่งพระนางเบอร์นิสผู้นี้เนี่ยเป็นผู้ที่ มีเรื่องราวเยอะแยะเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วพระนางเบอร์นิสเนี่ย ก็เป็นพี่น้องร่วมกับกษัตริย์อากริปปานะครับแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็ผ่านการแต่งงาน และหลังจากนี้หลังจากกษัตริย์อากริปปาก็ยังมีเรื่องของการแต่งงานอะไรคือมีเรื่องความสัมพันธ์ที่ สับสนวุ่นวายไปหมดซึ่งเป็น แบบเล็งถึงการที่ ผู้ปกครองต่างๆของ ทาง ตัวแทนของชาว โรมันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเฟลิกซ์ก่อนหน้านี้เราก็เห็นใช่ไหมครับเบอร์นิสจริงๆผู้นี้ก็คือก็เป็น พี่น้องร่วมกับ ภรรยาของเฟลิกซ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคือมันสับสนวุ่นวายไปหมดเลยในเรื่องของความสัมพันธ์ชู้สาวอะไรต่างๆนั่นก็คือว่าไม่มีดีเลยนะครับสมัยนู้นนะฮะสมัยนี้ก็คิดว่าก็คงจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เพราะในเรื่องราวที่ ตกต่ำ หรือเรื่องราวเรื่องของราคะตัณหาต่างๆเนี่ยก็วุ่นวายสับสนนะครับจนกระทั่งที่ว่าความสัมพันธ์เดียวกันนะครับเป็นพี่น้องกันก็มาแต่งงานอยู่กินกันได้เฉยเลยนะฮะตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้คือเกร็ดความรู้ทางประวัติศาสตร์นะครับที่ให้ไว้นะครับก็คือกษัตริย์อากริปปาและพระนางเบอร์นิสเนี่ยก็ได้มาเยี่ยมคำนับเฟสตัสนะครับที่เมือง ซีซาริยา นะครับ อากริปปาเนี่ยจริงๆชื่อเต็มของเขาก็คือเฮโรดนะครับอากริปปาที่2ซึ่ง เป็นคนละองค์กับเฮโรดอากริปปาที่1ที่ อยู่ในกิจการบทที่12นะครับเฮโรดอากริปปาที่1ผู้ที่เป็นผู้พ่อของเขาเนี่ยบิดาของเขาเนี่ยก็เป็นผู้ที่ เอาใจชาวยิวนะครับก็คือข่มเหงคริสเตียนนะครับณเวลานั้นเนี่ย อากริปปาที่1เนี่ยก็ได้สั่งประหาร ยากอบนะครับพี่ชายของยอนด้วยเช่นเดียวกันเราจะเห็นได้ว่าเกิดการข่มเหงนะครับเชื้อสายเหล่านี้เนี่ยก็คือเชื้อสายของเฮโรดจริงๆก็คือปู่ของอากริปปาที่2ก็คือเฮโรดมหาราชที่1นั่นเองนะครับเฮโรดมหาราชที่1ก็เป็นผู้ที่ สั่ง ประหาร เด็กทารกที่อายุต่ำกว่า2ปีลงมาใช่ไหมฮะก็คือพูดง่ายๆใครที่อยู่ในตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่มีรากฐานมีมูลฐานสืบต่อความชั่วร้ายติดต่อกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่นเสมอเลยและคนเหล่านี้ ได้อยู่ในตำแหน่งสูงอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ ดังนั้นสำหรับเราทั้งหลายนะครับภายในคริสตจักร เราอย่าให้เกิดสภาพการเช่นนี้ขึ้นมาในคริสตจักรของเรา ใครที่เป็นพี่น้องผู้รับผิดชอบที่มี หน้าที่ที่จะต้องดูแลเลี้ยงดูลูกแกะ ก็อย่าได้ทำตัวเหมือนกับ เชื้อวงของเฮโรดในลักษณะเช่นนี้นะครับอย่าให้เกิดความผิดต่างๆขึ้นมาอย่างมากมายอย่าให้เกิดการแย่งชิงอำนาจขึ้นมาในคริสตจักร ไม่อย่างนั้นก็จะตกอยู่ในสภาพการเดียวกันซึ่งก็เป็นสภาพการที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเป็นอย่างยิ่ง จากผู้ที่จะต้องปฏิบัติพระเจ้ากลับกลายเป็นศัตรูกับพระเจ้าได้นะครับต้องระวังให้ดี อากริปปากับเบอร์นิสนะครับก็ได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้น ของเปาโลจาก ปากของเฟสตัสนะครับเฟสตัสก็ได้ เล่าว่าเปาโลนั้นถูกนำตัวมาอย่างไรนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมันก็คือเรื่องราวที่ถกเถียงกันด้วยเรื่องของลัทธิศาสนา ก็คือลัทธินาซาเรตที่เชื่อในพระเยซูนะครับ ว่าพระองค์ยังไม่ตายแต่พระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นแล้วนะฮะพระองค์มีชีวิตเป็นอยู่ ก็คือพูดง่ายๆว่า มันไม่ใช่เรื่อง การเมืองไม่ใช่เรื่องการต่อต้านอาณาจักรโรมันนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่สมควรที่จะมีการถูกลงโทษถึงตายแต่มันเป็นเรื่องการถกเถียงในเรื่องราวของความเชื่อนะครับ และเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเปาโลก็ได้ยื่นอุทธรณ์ถึงซีซ่านะครับในที่นี้ก็เห็นว่าก็คือซีซ่าออกัสตุสก็คือเนโรนะครับเนโรซีซ่าออกัสตุสเนี่ยตรงนี้ก็คือ ชื่อของเขานะว่า เปาโลได้อุทธรณ์ถึงซีซ่าเขาก็เตรียมตัวที่จะส่งเปาโลไปยังซีซ่า เมื่อ อากริปปาได้ฟังเช่นนั้นนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาก็บอกว่าเขาใคร่ที่จะฟังความของเปาโลด้วยนะครับดังนั้นเฟสตัสก็เลยบอกเลยครับว่าอ่ะงั้นพรุ่งนี้ก็ มาฟังด้วยกันนะครับมาฟังความด้วยกันเพื่อที่จะได้ ร่วมกันพิจารณาคดีนะครับ โดยมีนายพันคนสำคัญทั้งหลายในนครนั้นเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ เปาโลจึงได้ถูกนำตัวเข้ามาในห้องพิจารณาคดี เฟสตัสได้บอกไว้นะครับว่าท่านกษัตริย์อากริปปาและท่านทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันที่นี่ท่านทั้งหลายเห็นว่าชายคนนี้ที่บรรดาชาวยิวได้วิงวอนข้าพเจ้าทั้งในกรุงเยรูซาเล็มและที่นี่ด้วยร้องว่าเขาไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับอันนี้ เฟสตัสได้พูดถึงนะครับว่าเปาโลได้ถูกฟ้องร้องอย่างไรนะครับ แต่ว่าในความเห็นของเฟสตัสได้บอกว่าแต่ข้าพเจ้าเห็นว่าเขาไม่ได้ทำผิดสิ่งไรที่ควรจะต้องถึงตายนะครับเพราะเขาเองได้อุทธรณ์ถึงออกัสตัสข้าพเจ้าตกลงใจว่าจะส่งเขาไปนะฮะอันนี้ก็คือ ข้อตัดสินที่เฟสตัสได้ให้ความเห็นไว้นะฮะ และเฟสตัสได้พูดต่อนะครับบอกว่าจริงๆก่อนที่จะส่งเปาโลไปเนี่ย มันจะต้องมี การส่งข้อหานะครับข้อหาที่ เหมือนกับเป็นการฟ้องร้องหรือว่าเป็นเนื้อหาอะไรที่ทางกรุงโรมเนี่ยจะได้รับรู้ว่าเนี่ยมีการส่งนักโทษมาแล้วนักโทษคนนี้ได้ถูกฟ้องร้องด้วยเรื่องราวเหล่านี้นะครับ แต่ทว่าที่ผ่านมาเฟสตัสก็เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดและมันไม่ควรที่จะมีการลงโทษอะไรด้วยซ้ำไปไม่ควรมีการฟ้องร้องอะไรกันด้วยซ้ำไปแต่ทว่าเมื่อเปาโลเรียกร้องให้อุทธรณ์ไปถึงซีซ่าเนี่ยเขาก็จำเป็นต้องส่งก็เลยให้กษัตริย์อากริปปาเนี่ยมาช่วยกันไต่สวนเพื่อที่ว่าจะได้มีข้อมูลที่จะเขียนในคำร้องที่จะถูกส่งไปที่กรุงโรมให้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวบทต่อไปนะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าอากริปปาได้พูดอะไรกับเปาโลและเปาโลได้พูดอะไรกับอากริปปาบ้างนะครับก็พบกันใหม่ในบทที่26ครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับขอบคุณพระเจ้าเอเมน